อรอมึงงานรวยไม่ใช่เหรอแล้วขอข์ลัปชั่นชาติกูไปได้ตั้งเงยอะไม่ใช่เหรอยังไม่ได้คืนชาติกูเลยอะแล้วอีกคนหนึ่องอ,ะ,อะมึงอะอีอึงคึงมึงเนี่ยเขาไปเอาเองเนินเนี่ยนะที่โกงจำนำข้าวของพวกกูไปอะนั่นแหละมึงก็เอาอันนั้นแหละไปคืนให้กับประชาชนนะไปทําหลุมหลบภัย3 0 4 0 50ล้านัก็ยังเดีเพออื่อนทางบ้านชื่ออีเข,ขียวปัดชื่ออีเขียวปัดเพื่อนทางบ้านชื่ออีเขียวปัดปัดอีเขียวปัดมีคนบอกโ้ยสำนึกไม่ทันเลย ไม่ถึงคนดูไม่หมยถึงที่เขียวปัด๊ดแนงจำนึกไม่ทันเลยดาโอ้ปวดหัวกับมึงจริงๆเลยแล้วมึงเป็นผู้นำชาติหาพ่อหาแม่มึงเหลือในภาวะสงครามเสือกไปไล่ดี้ถามผู้ว่าจ,จังหวัดนี่ลูกเนี่ยผู้ว่าราชการจังหวัดสุลินเขาจะฟ้องหมิ่นประมาทอยู่นะมินประมาทนะซึ่งหน้าผู้ว่าราชการจังหวัดสุลิน แทนที่จะอนุมัติงบให้เขาโดยที่เขาไม่ต้องถามไม่ต้องขออีสุ่งตึงนี่เสือไปถามว่าไอ้ที่จัดหลุมหลบภัยเนี่ยเอางบที่ไหนมาอ่าอีสุงตึงไม่ว่าจะถามทีเล่นทีจริงทีอะไรก็ตามแต่มันเป็นการเสียมารยาทภาวะสงครามเนี่ยเขาจะขออนุมัติงบประมาณที่กระทรวงมหาดไทยภายใน3วัน7วันนี้ยังไงกันมหาดไทยเวลาทาเรื่องอนุมัติงบประมาณมันอนุมัติทีหนึ่งหนึ่งเดือนสองเดือนมันงบหลวงมันเงินหลวงลองมึงเอาเงินพ่อเงินแม่มึงเนี่ยไปให้ผู้ว่าราชการจังหวัด ที่จังหวัดสีจังหวัดสุรินทร์ไปทําหลุมหลบภัยสิอนุมัติทันทีภายในสามนาทีทาไมมึงไม่รู้จักทาล่ะเออ<ะ>มึงก็บอกพ่อสอทลอมืงองรวยไม่ใช่เหรอแล้วขอรัปชั่นชาติกูไปได้ตังยอะไม่ใช่เหรอยังไม่ได้คืนชาติกูเลยอ่ะแล้วอีกคนหนึง่งอ่ะอามึเมืองอีอึ่นคืงมึงเนี่ยก็ไปเอาเงินเนี่ยนะที่โกงจำนำข้าวของพวกกูไปอ่ะนั่นแหละมึงก็เอาอันนั้นแหละไปคืนให้กับประชาชนนะไปทำหลุมหลบภัย30 40 50, 50ล้า้นก็ยันเดี แล้วงบลับงบรวมอะไรต่างๆนาะยรัฐมตีถือไว้อะ่ะมึงไม่ใช่เอางบลับไปเที่ยวอังตฤษเที่ยวอังตฤษเที่ยวอังตฤษเท่านั้นนะมึงควรอนุมัติงบลับนั้นอะ่ะ hmm. ให้กับผู้ว่าราชการจังหวัดเจ็ดจังหวัดนั้น hmm. เพื่อการดูแลแตะเก็บใจแดนและสําคัญที่สุดมึงจะต้องอนุมัติงบลับเนี่ยให้กับผู้บู้ผู้บรชาก,การภาคสองเพื่อเขาจะได้เอาบริหารจัดการซื้อข้าวซื้อน้ํเสื้ออะไรต่างๆนู่นนี่นั่น,นต่างๆและงบลับนั้น <m> มึงไม่ต้องไปถาม <m> ว่าเขาจะเอาไปทําอะไรในภาวะสงครามอีซงเติงปวดหัว กูสํานึกไม่ทันโอ้กูปวดหัวกูสํานึกไม่ทันอ้ยุดิมาเ <laughs> อออีเขียวปัดอีสึงเตึงอีจัดเงาห้าพันล้านบาทแม่งเอาของพวกกูไปใช้ภาษีประชาชนภาษีพวกกูทั้งนั้น <c oughs> เอาไปฝึกงานตั้งห้าพันล้านบาทที่ประชาชนเนี่ยมีภาวะสงครามตั้งเจ็บจังหวัดเสือกไม่อนุมัติงบลับงบหลวงอะไรต่างๆให้กับแม่ทัพนายกองเขามึงนี่มันอีสึงติงจริงๆเลยว่ะ ซัพพอร์ตนายกใครจะซัพพอร์ตนายกมึงไปซัพพอร์ตนายกมึงเลยนะแล้วก็ยกเอามันออกไปด้วยมึงจะซัพพอร์ตนายกมึงมึงช่วยไปซัพพอร์ตมึงรีบซัพพอร์ตเลยตอนนี้มึงต้องรีบซัพพอร์ตนายกมึงแล้วมึงรีบยกมันเอาออกไปจากจำเนียรรัฐบาลกูด้วยนะเข้าใจไหมโอ้ยอุปสรรคขวักหนามของการบริหารชาติกูมากเลยโอเคนะใครจะแบกนายกใครจะซัพพอร์ตนายกมึงไปซัพพอร์ตเลยตอนนี้มึงต้องรีบซัพพอร์ตเลยมึงต้องรีบซัพพอร์ตนายกมึงเลยนะ รีบไปยกออกไปเลยเข้าใจไหม <S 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 แม่งจริงๆเลยนะมึงไม่ต้องมาแซกูหรอกไอ้พวกขาดยาขาดยุกเนี่ยมึงไปดูแลรักษาพ่อแม่รักษาตับรักษาไต,าตพ่อแม่มึงก่อนมึงรู้ยังยังว่าคดพ่อของนายกรัตนตรีนเตเนี่ยคอร์รัปชั่นประเทศมึงไปตะบันแปดคดีเก้าคดีจริงๆกำลังจะติดคุกอยู่มันละมาล่อ,ลอ,ลอเนี่ยและทั้งหมดนั้นเป็นเงินคอร์รัปชั่นจากงบเนี่ยในการรักษาตับรักษาไตของคดพ่อครแม่มึงมึงไม่ต้องมาแซดอเมริกา ไอหาอะไรก็ตามแต่เมื่อกี้เนี่ยไม่ต้องมาแซกกูกูกาลังทําหน้าที่ประชาชนพลเมืองเข้าใจยังมึงไม่ด่ากูด่าเองอีหามึงหลับตดหลับตดไปค่อยค่อตุยค่อยๆแก่ไปควายกูด่าขนาดนี้มึงยังทําตัวจักง่าวแหมมึงนี่นากูเปิดเครื่องด่าขนาดนี้แล้วมึงยังไม่รู้ตามาตาเรือเสกมาทําตัวจักง่าว มึงรู้ไหมคดพ่อคดแม่มึงอะกินยา30บาทนั่นน่ะมึงรู้ไหมว่ายาแก้ปวดเนี่ยปวดแล้วไม่หายอ่ะมึงเข้าใจปะนั่นแหละกระแดกยาถูกไปแน่เพราะอะไรงบประมาณสามสิบไม่มีไนงะมึงก็จัดไปสี่สามสิบบาทสามสิบบาทมึงรู้ไหมขนาดมันมนีเส้นเอ็นเปื่อยยุย่ยมันจะไปนอนโรงพยาบาลอยู่ตั้งร้อยสามร้อยแปดสิบวันแล้วคดพ่อคอดแม่มึงอ่ะขนาดเตียงโรงพยาบาลยังหาไม่ได้เลยมึงเข้าใจที่พูดนี้ไหมนั่นแหละวิธีการคอร์รัปชันเข้าใจไหมควาย สำนึกไม่ทันเลยหมายถึงผู้นําประเทศสำนึกไม่ทันหมายถึงกูนี่แหละโอ้ยดาสำนึกไม่ทันกูสำนึกไม่ทันต้องขอไปนะท่านนายกเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหลังจากที่มึงออกไปเดี๋ยวกูครนั่งสำนึกว่ากูกูดาอะไรมึงไปบ้างนะโอเค <c oughs> กูขอนั่งสำนึกแป๊บนึงก่อนโอ้ยเหนื่อยดา่าจนเหนื่อยเลยอีหะต้องให้กูได้ออกแรงแต่เช้า กูว่าออกออกตื่นมา11บเอโมงกูว่าจะนั่งขายของขายสบ,บู่ซะหน่อยเอาอีหา่ากูเห็นฟีดแล้วแม่บันไลละประเทศกูบันไลละมีนายกแบบน,นี้แม่งจันละบันไลละประเทศกูเออ